สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันเนาะเล่นทั้งวันของทางช่องนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ความหมานความเฮงความปังของงวดประจำวันที่ 12 นะคะ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ของเรานะคะ วันมาฆบูชานะคะ ก็มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะเอา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอบคุณค่ะเอาท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ช่องของแอดนะคะ เน้นและย้ำเป็นช่องนำเสนอเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เน้นและย้ำเลยนะคะแอดไม่ใช่อาจารย์นะคะไม่ เป็นแค่คนชอบนะคะ เป็นแค่คนชอบตัวเลขนะคะ ชอบเลขนี่แหละค่ะชอบตัวเลขมากๆก็เลยเอามานำเสนอมาแบ่งปันให้ทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านเอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็ไปเป็นแนวทางอะค่ะเอาไปวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะคะ ถ้าชอบตัวเลขไหนตัวเลขไหนที่ชอบตัวเลขไหนตัวที่โดนใจนะคะ ก็จัดไปนะคะ ตัวไหนที่ไม่ชอบก็มองผ่านค่ะ มองผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนทุกแนวทางเน้นและย้ำนะคะ มีเข้ามีหลุดเลยนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดพินิจพิจารณาวิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์เยอะๆนะคะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน แนวทางก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะ มีทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ ช่องของแอดนะคะนำเสนอตั้งแต่แนวทางไทยหวยลาวหวยฮานอยนะคะ ก็นี่ก็คือเล่นทั้งวันจะเป็นเลขเด่นของทางช่องนะคะ แอดอยากแนะนำนะคะ วันไหนที่มีหวยลาวพัฒนาหรือว่านะคะตำลาวตำไทยนะคะ อะไรก็หลายทั้งหลายแหล่นะคะ ที่เป็น เคสใหญ่ ๆ นะคะ อยากให้มาดูตัวเด่นนะคะ อยากให้มาดูตัวเด่นนะคะ ทุกคนของกำลังวันนะคะ อันนี้เป็นของกำลังวันของทางช่องจะทำขึ้นมาใหม่นะคะ จะทำขึ้นมาใหม่ทุกวันนะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่มีนะคะ แอดก็จะแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ จะแจ้งให้ทราบนะคะเผื่ออุบิเหตุหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบทางช่องนะคะ ก็จะมีสมัครสมาชิกนะคะเผื่อท่านที่อยากเห็นคลิป อยากเห็นแนวทางก่อนใครนะคะ ก็สมัครสมาชิกได้นะคะ เป็นของ YouTube นะคะ ช่องของแอดนะคะจะไม่มีเพจไม่มีไลน์ไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่สร้างเพจใด ๆ ไม่รับงานโฆษณาเว็บการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน นั่นล่ะค่ะ ไปเจอที่ไหนไม่ใช่ของแอดนะคะ หรือว่าไปเจอใครปักลงปักลิงก์อะไรที่ไหนก็แท็กแอดได้นะคะ แท็กแอดได้เพราะบางทีแอดอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ระบาดเหลือเกินนะคะ เวลาเราไปดูข่าวบันเทิงนะคะ ไปดูข่าวนะคะ คอมเมนต์เว็บพนันเต็มเลยนะคะทุกคนโอ้โห มันก็คอมเมนต์โหดเกินนะคะ อันนั้นก็ เผื่อหลงมานะคะ เผื่อหลงมาเผื่อแอดบางทีมีแจ้งเตือนนะคะ แต่ว่าเราไม่เห็นนะคะ เขาบอกแอดหรือแอดบอกเขาแอดคือบ่เห็นเขา ก็ประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้ไปเจอโอ้ยบางทีก็เข้าใจ FC นะคะอารมณ์เสียมากเลยนะคะ บางทีเราจะอ่านคอมเมนต์นะคะ เจอแต่คอมเมนต์การพนันเต็มเลยนะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ก็น่ากลัวนะคะ ช่วงนี้ก็น่ากลัวก็เลยออกตัวไว้ก่อนนะคะ ออกตัวไว้ก่อนเอาท่านที่อยากสนับสนุนทางช่องนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนค่าสมุดปากกานะคะ ทางช่องแอดขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ แนวทางที่หมานแนวทางที่เฮงแนวทางที่ปังนะคะ ก็เข้ามาติดตามรับชมกันมาพูดคุยกันค่ะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะแอดเน้นและย้ำนะคะแอดไม่ได้เก่งนะคะ ทุกคนแค่ชอบเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็คิดนู่นคิดนี่ใส่กันนะคะ จับนู่นจับนี่ใส่กันเหมือนกันกับทุกท่านนะคะ มีตัวชอบตัวไม่ชอบสูตรก็สูตรเธอค่ะ เลขสูตรไม่มีทางน้อยค่ะ เลขสูตรเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่มันก็มีค่ะสูตรเม็ดเดียวสูตรนู่นสูตรนี่สูตรนั่นนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกสูตรไหนนะคะ เอามาดูกันนะคะลาวเช้าของเราก็ปังแค่ตัวเด่นนะคะ เจาะไม่เข้านะคะ ตารางก็เข้าไปที่026เนาะ โอ้ดาวปกนะคะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแม่นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ตัวเด่นนางก็เลยพักก่อนค่ะ เอาของหลานมาแก้เคล็ดก็แค่เคล็ดจริง ๆนะคะ041นะคะ แตก3ตัวไปแล้วนะคะ01หวยออกสวยมากเลยพี่น้องนะคะ041นะคะว้าย4142เลือดสแมนแตนมากเลยนะคะทุกคน ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ041นะคะ ก็หมานกันไปนะคะ หมานกันไปค่ะ ออกน่ากลัวเหลือเกินนะคะ แต่ละอันนะคะ ก็เจาะเข้าไปอีก1วันนะคะ คืนนี้ขอให้เข้าอีกนะคะ ใครที่จะไปก็พิจารณากันดูค่ะ วันโกนวันเบิ้ลเอ้ยวันโกนวันพระนี่หวยอยากจะเบิ้ลนะคะ อยากจะเบิ้ลก็ลองดูค่ะ ลองดูเด้อคืนนี้ก็ขอให้มันมาเบิ้ลๆนะคะแอดชอบ แต่ว่าวันไอ้นี่เป็นวันโกนเนาะวันโกนนะคะ ทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระนะคะ เบิ้ลแท้ๆละดาวปกหมูเลี้ยง อุ้ยแอดว่าเบิ้ลค่ะแอดเดาเอาอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ก็ไปออกหวยลาวพัฒนาแล้วนะ78นะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ ดีใจด้วยเด้อ <sighs> ง่วงค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนๆนะคะ มันร้อนกลางคืนก็หนาวค่ะ อากาศแบบนี้น่าป่วยมากโหกลางคืน20องศานะคะ19องศานะคะ ที่บ้านคือหนาวมากทุกคนเย็นถึงหัวสมองเลยนะคะ แต่ตอนกลางวันนี่โหตับแลบเลยค่ะ ทุกคนเป็นอากาศที่น่าป่วยมากนะคะ ช่วงนี้แอดก็เข้าสวนนะคะ สงสารต้นไม้นะคะ ก็พยายามรดมันนะคะ ฝนก็ไม่ตกเลยนะคะ พอมันตกก็ตกโหดเกิน พอไม่ตกก็ไม่ตกเลยนะคะต้นไม้ก็โอ้ยแต่ที่สวนศาสตร์มันค่ะ สิตายหมดเลยค่ะ เห็นสนามหญ้าหน้าบ้านแอดไหมทุกคน <laughs> ที่เวลาแอดทำคลิปอะไรจะเห็นหญ้าตายคือแบบเราก็รดไม่ไหวอะค่ะ ไหนจะค่าน้ำโมไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวฝนตกมันก็ขึ้นเองแหละค่ะหญ้าไม่ต้องห่วงมันหรอก <laughs> แอดว่านะ ใครจะรดน้ำหญ้านี่แอดบอกไม่ต้องห่วงมันหรอกค่ะ เดี๋ยวฝนตกนี่บ่ทนแต่สิตัดค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองมันโหเป็นอะไรที่ตายยากมากนะคะ แต่มันก็อาจจะไม่สวยงาม เออ ซ่างหัวมันเถาะแอดว่า โอ้ ค่าน้ำเดือนหนึ่งบานตะไทเลยนะคะ แค่รดสวน รดนู่น รดนี่ รดนั่นนะคะ โอ้ ข้อยว่าคุ้มบ่เนาะ ปลูกผักบุ้งไว้กินว่าซั่น สองกระถาง ค่าน้ำบานตะไทเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เด่น 6 7 8 นะคะ 62 63 64 72 73 74 นะคะ 82 83 84 69 83 นะคะ 724 นะคะ 678 674 638 634 นะคะ 978 974 938 934 ซึ่งมันกลับให้แล้วเนาะ เอามาดูดาวปกของเราคืนนี้นะคะ กันเบิ้ลกันหามไว้เลยนะคะทุกคน 135 2469 เนาะ ในตาราง 1 2 3 นะคะ ตัวเด่นของแอดนะคะ กันเบิ้ลกันหามโลดค่ะ วันโกนวันพระ 16 15 14 26 25 24 36 35 34 นะคะ แอดก็ให้กันพวกนี้ไว้นะคะ กันพวกนี้ไว้ อ่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน หรือจะเอาตัวเด่นไปจัดการนะคะ โอ้ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ทุกคน มะยงชงมะยงชิดนะคะ ออกลูกแล้วได้มะยงชิด ไหนจะทุเรียนออกลูกออก โอ้ย แล้วมันก็มาออกลูกออกดอกช่วงหน้าแล้งกันหมดเลยเนาะ มันเป็นหน้ามันออก นี่นะคะ ทุกคน น้ำไม่ถึงมันก็สลัดลูกคราวนี้ โอ้ย ขนาดแค่ทำเอาไว้กินได้นี่ มังคงมังคุดนะคะ ออกดอกออกช่อเต็มเลยทีนี้ ไม่รดน้ำก็ไม่ได้ค่ะ เพราะเขาจะสลัดลูกนะคะ มะนงมะนาวอย่างเงี้ย มะนาวปลูกไว้ในกระถาง มีช่วงหนึ่งที่แอดบ้าปลูกมะนาวค่ะ ปลูกมะนาวไว้ในกระถางทุกคน ดอกดกมาก ขาวเต็มต้นเลยค่ะ ไม่มีใบ มีแต่ดอกนะคะ ทีนี้ไม่รดน้ำก็ไม่ได้ ทีนี้ โอ้ ยิ่งในกระถางยิ่งต้องรดทุกวันนะคะ เพราะมันไม่อุ้มน้ำบาดนี้ โอ้ หาเห็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ตอนปลูกไม่คิดนะคะ โอ้ แล้วรดน้ำนะคะทุกคน นี่ละ ยังขนาดยังไม่ถึงเดือนเมษานะคะ ไหนสิพวกทุลงทุเรียน นี่ขยันไปปลูกมะละกออีกแล้วค่ะ มะละกอฮอลแลนด์นะคะ ช่วงนี้กำลังอันนี้ ไม่รู้จะได้กินปีไหน ไม่รู้จะรอดมือคนขโมยไหมนะคะ คนขโมยก็ขโมยดีๆ เนาะ เอาเนี่ยนะคะ แนวทางนะคะ เด่นเล่นทั้งวันนะคะ วันพระใหญ่ 901 นะคะ 94 95 96 04 05 06 นะคะ 14 15 16 96 15 นะคะ 042 นะคะ 901 906 951 956 นะคะ 401 406 451 456 นะคะ อันในเลขตารางเนาะ เลขชุดนะคะ ก็จะเป็น 94 95 96 97 04 05 06 07 14 15 16 17 นะคะ 24 25 26 27 เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะทุกคน อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ น่ากลัวเนาะ เดี๋ยวก็ตอนเย็นนี่หนาวจริงๆ ค่ะ 19 องศา 20 องศา เมื่อคืนนี้ 20 องศาเนาะ แอดดูนะคะ แต่ตอนกลางวันนี่ตับแลบเลยค่ะ ออกจากห้องไม่ได้เลยนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ